มือถือครับมือถือครับมือถือครับ ให้แบ่งมัน
ฝนตกมา ตอนเดือน มีไม่หมายมีเฉพาะตรงนี้นะ เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับผมทราบว่านโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชน ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว รัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุด ฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลายจนวันนี้ได้มาถึงวันที่รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ส่งมอบนโยบายที่พลิกชีวิตพี่น้องประชาชนได้และที่สำคัญ เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ รวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดโดยประชาชนและร้านค้าจะได้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้ในไตรมาส 3 และเงินจะส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนในไตรมาส 4 ปีนี้ นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการใส่เงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ ให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอย ยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้นนำไปสู่การจ้างงาน สร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษีอันจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสให้กับกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจและรัฐบาล โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ ตลอดจนยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเช่นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเกษตรกรเป็นต้น เพื่อให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจและสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งจะเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและยังก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัล อันจะนำเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมอีกด้วย ในส่วนของความคุ้มค่าของการดำเนินงานโครงการจะให้สิทธิ์แก่ประชาชนจำนวน 50 ล้านคนผ่านดิจิตอลวอลเล็ตวงเงิน 500,000 ล้านบาทและกำหนดให้ใช้จ่ายในร้านค้าที่กำหนดซึ่งจะเป็นการเติมเงินลงสู่ฐานราก จะส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยประมาณร้อยละ 1.2 ถึงร้อยละ 1.6 จาก กรณีฐานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการ รัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยกระบวนการต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องและต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้การดำเนินการโครงการจะต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลัง ของรัฐอย่างเคร่งครัด สำหรับรายละเอียดของการดำเนินโครงการเรื่องแหล่งเงินที่มา และจะขอให้ท่านปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงและประเด็นเงื่อนไขข้อกำหนดและการพัฒนาระบบ ของรายละเอียดของโครงการรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์จะเป็นผู้ชี้แจงครับขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านนายกครับท่านสื่อมวลชนครับผมขออนุญาตพูดในประเด็นที่หนึ่งในความสนใจของ สังคมนะครับ ก็ตามที่ได้รับมอบหมายมาให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณไปพิจารณาแหล่งเงินทางเลือกนะครับว่าวงเงิน 500,000 ล้านบาทเนี่ยสามารถบริหารจัดการ ได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่ง วันนี้ได้มีคำตอบให้กับทางคณะกรรมการนโยบาย Digital Wallet แล้วว่า วงเงิน 500,000 ล้านบาทสามารถ บริหารจัดการผ่านกระบวนการงบประมาณได้ทั้งหมดนะครับ โดยเป็นการ จัดการงบประมาณในปี 67 และ 68 ควบคู่กันไป โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่ 1 คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท อันนี้ได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณในปี 68 เรียบร้อยแล้วตามที่ทางสื่อมวลชนได้ทราบนะครับอันนี้ประเด็นที่ 1 นะครับส่วนที่ 2 จะมาจากการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ จำนวน 172,300 ล้านบาทอันนี้รายละเอียดคือจะใช้มาตรา 28 นะครับโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน 17 ล้านคนเศษผ่านกลไกมาตรา 28 ของปีงบประมาณ 2568 นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 จะมาจากการบริหารจัดการเงินงบประมาณของปี 67 ของรัฐบาลเองจำนวน 175,000 ล้านนะครับอันนี้ก็ งบประมาณ 67 เพิ่งเริ่มใช้นะครับก็จะมีเวลาที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาครับว่า รายการไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับโดยรวมถึงงบกลางก็อาจจะมีการนำมาใช้เพิ่มเติม ในส่วนนี้ถ้าวงเงินไม่เพียงพอนะครับก็ถ้าเรารวมส่วนที่1ส่วนที่2และส่วนที่3เข้าด้วยกันก็จะได้วงเงินที่500,000 ล้านบาทพอดีนะครับทั้งนี้ขอยืนยันนะครับว่าการดำเนินการ เรื่องแหล่งเงินเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายวินัยการเงินการคลังกฎหมายงบประมาณหรือกฎหมายพรบเงินตราที่ทางแบงก์ชาติให้ข้อกังวลนะครับโดยณวันที่เริ่มโครงการในช่วงปลายปีนะครับจะมีเงิน500,000 ล้านบาท อยู่ทั้งก้อนนะครับไม่ได้มีการใช้เงินสกุลอื่นหรือว่าเป็นการอะไรนะใช้มาตรการอื่นแทนเงินนะครับมีเงิน500,000 ล้านบาทในวันเริ่มต้นโครงการนะครับก็ขอเนี่ยยืนยันเรื่องของแหล่งเงินและก็ความมั่นใจว่าได้มีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนนะครับขอบคุณครับ
ครับในส่วนการประชุมในวันนี้คณะกรรมการได้มีการให้ความเห็นชอบในหลายประเด็นนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของสาเหตุและความจำเป็นในการดำเนินโครงการ ซึ่งคณะกรรมการได้ให้ความเห็นชอบว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในระดับต่ำกว่าศักยภาพอีกทั้งยังมีแนวโน้มเติบโตลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญความท้าทายจากทั้งในและนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์การฟื้นตัวของรายได้ประชาชนที่มีความเหลื่อมล้ำจากชุดหลังจากช่วงโควิด -19 ปัญหาหนี้ครัวเรือนและภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นซึ่งบั่นทอนด้านกำลังซื้อของประชาชนประกอบกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้า รัฐบาลจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการเพื่อเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นและชุมชน โดยมีขอบเขตและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจในปัจจุบันควบคู่กับการระมัดระวังและป้องกันความเสี่ยงทางด้านการคลังรวมถึงมีแนวทางในการช่วยลดผลกระทบดังกล่าวเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนการรักษาวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด ทางนี้คณะกรรมการได้วางแนวทางการดำเนินโครงการและรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆไว้ดังนี้ครับ1นะครับกลุ่มเป้าหมายครับประชาชนจำนวนประมาณ50ล้านคนโดยจะมีเกณฑ์ได้แก่ผู้มีอายุเกิน16ปี ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทอันนี้เป็นเกณฑ์เดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 2. เงื่อนไขการใช้จ่ายครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าโดยใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น อันนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับในรอบแรกการใช้จ่ายเราจะกำหนดเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจไปถึงฐานรากจะกำหนดให้ใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้าในไซส์ที่มีขนาดเล็กเพื่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดใน เวลาต่อไปกลุ่มที่2ครับการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าจะไม่มีกำหนดเงื่อนไขในเรื่องของเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าที่จะมีการแลกเปลี่ยนทั้งนี้การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบครับโดยส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงคือรอบที่1ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น 3ครับสินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ยกเว้นสินค้าอบายมุขน้ำมัน บริการและออนไลน์ รวมถึงสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดขึ้นนะครับ4ครับ สำหรับการใช้จ่ายภายใต้โครงการจะใช้ระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานของภาครัฐได้แก่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาลโดยการใช้งานจะพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายได้กับธนาคารอื่นๆในลักษณะ Open Loop ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำของภาครัฐโดยรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ตามกฎหมาย 5 ครับ คุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ใน3ประเภท 1 คือภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 2 คือภาษีเงินได้นิติบุคคล CIT และ 3 คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา PIT เฉพาะผู้มี เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรคือเป็นประชาชนผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเท่านั้นนะครับ ส่วนการ ถอนเงินสดนะครับร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดทันทีได้หลังประชาชนใช้จ่ายแต่จะถอนเงินสดได้ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไป นะครับต้องใช้จ่ายก่อนอีกหนึ่งรอบ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการทุจริต ในเรื่องของโครงการและ เพิ่ม ผลที่จะเกิดกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้อ 6 ครับสำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าสามารถเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ข้อ 7 ครับ เพื่อป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการคณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานมีผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเป็น กรรมการ และที่ประชุมครับได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet โดยมีผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์เป็นประธาน มีหน้าที่ในการกำหนดเงื่อนไขรายละเอียดโครงการและระบบให้สอดคล้องตามเงื่อนไขและเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับ รวมถึงการประสานงานและการประชาสัมพันธ์โครงการในประเด็นต่างๆด้วย ทั้งนี้ครับวันนี้คณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบในรายละเอียดทุกประเด็นที่ได้นำเรียนและมอบหมายให้กระทรวงการคลังในฐานะเลขานุการและกรรมการนำมติที่ได้รับความเห็นชอบเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปภายในเดือนเมษายนนี้ครับ ขอบคุณครับ
ของ หลักการ ในแง่ของ จุดประสงค์ว่าเราจะต้องการทำเพื่ออะไรนะครับแหล่งที่มาที่ไปของเงินนะครับ condition ในการที่จะได้รับเงินนะครับแล้วก็ คณะกรรมการที่มาดูแลเรื่องความ โปร่งใส นะครับผมว่าก็เป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างจะครบนะครับก็ เป็นวันที่รัฐบาลมีความดีใจนะครับที่พี่น้องประชาชนจะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวเรื่องของเงินดิจิตอลซึ่งจะไปถึงมือได้ปลายปีนี้ครับขอบคุณครับ